MACS Sperm ย่อมาจากคำว่า Magnetic Activated Cell Sorting Sperm Preparation คือกระบวนการคัดเลือกอสุจิประเภทหนึ่ง ถ้าให้อธิบายเข้าใจง่ายๆ คือการนำสเปิร์มหรืออสุจิมาปล่อยผ่านสนามแม่เหล็ก ด้วยกรรมวิธีของห้องแลบ ตัวอสุจิไหนที่สามารถวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กนี้ไปได้ จะถูกนำไปใช้ในกระบวนการปฏิสนธินั่นเอง ทีนี้เราจะมาพูดลงรายละเอียดให้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับหลักการของ MACS Sperm MACS Sperm เป็นกระบวนการการคัดแยกตัวอสุจิที่มีการตายของเซลล์บางส่วน ภาษาแลบเรียกอสุจิเหล่านี้ว่า apoptotic spermatozoa ซึ่งเราจะคัดแยกออกจากกลุ่มประชากรของอสุจิที่เก็บได้ทั้งหมด เพื่อให้คงเหลือไว้แค่ตัวอสุจิที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด อสุจิที่มีการตายของเซลล์บางส่วน จะมีสารพันธุกรรมที่ไม่สมบูรณ์ หรือเกิดการแตกหักทำให้ไขมันที่เป็นส่วนประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์รั่วไหลออกมา ไขมันตัวนี้ชื่อฟอสฟาติดิลเซอรีน ซึ่งไขมันตัวนี้เหมือนเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าอสุจินี้เป็นตัวอสุจิที่มีการตายของเซลล์บางส่วน สารอะเน็กซินไฟว์เป็นโปรตีนประเภทหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในการดักจับอสุจิเหล่านี้ ด้วยคุณสมบัติที่สามารถดักจับกับไขมันฟอสฟาติดิลเซอรีนได้ จึงเอาอสุจิทั้งหมดนั้นมาใส่ในน้ำยาที่มีอะเน็กซินไฟว์โดยตัวอสุจิที่มีการตายของเซลล์บางส่วนจะจับกับสารอะเน็กซินไฟว์ที่จับอยู่กับเม็ดบีบแม่เหล็ก เมื่อนำมาผ่านแผงสนามแม่เหล็กแล้วจะถูกดักติดไว้กับแผงแม่เหล็กอีกที โดยนักวิทย์จะเลือกอสุจิที่ผ่านสนามแม่เหล็กไปได้ ไปใช้ในกระบวนการปฏิสนธิกับฟองไข่ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการปฏิสนธิและการได้ตัวอ่อนนั่นเอง